มัวแต่ไป กวาดหิมะ จะแก้เสื้อตัวเก่ง เลยไม่ได้แก้สักที ก็เลยมาแก้ตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เก่งมาก ใส่มาหลายปีมันขาด ก็เลย จะทิ้งก็เสียดาย แก้ดีกว่า เรามาเริ่มกันเลย มันขาดก็ปะ อันนี้เราจะไม่รองผ้าข้างล่างนะคะ เราจะปะข้างบนเลย ปะให้มันติดกันเลยค่ะ มันขาดแล้วก็ปะให้มันติดกัน มันขาดตั้งสองที่เนี่ย เราเอาด้ายดำเย็บเพราะว่าเรา จะเย็บกับที่เรามาแต่ง นี่ค่ะ ไม่เป็นรูแล้วค่ะ แต่ว่ามันยังเป็นรอยที่เราเลาะออกอยู่ ทีนี้เราจะแต่งแล้วเราไม่เอาแบบเก่าแล้ว ผ้ามันก็เปื่อย นี่ ก็หาเศษผ้ามาตัดเป็นรูปดอกไม้ นี่เลย วางเลยค่ะ นี่ค่ะ เย็บทางตรงก่อน แล้วค่อยซิกแซก มันจะได้อยู่ เอาเลยค่ะ ตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่นะคะ ตกแรงมาก วันนี้สงสัยจะต้อง ไปกวาดหลังคาอีกรอบหนึ่ง เราเอาแค่อยู่ก่อน เราก็เริ่มเลย ซิกแซกเลย การเย็บผ้ามันก็จะ คนไม่เป็นก็จะยากนิดหนึ่งค่ะ ขนาดคนเป็นก็ยังว่ายากเนาะ แต่เราก็พยายามค่ะ มันขาดก็ปะ มันเล็กก็ขยายใหญ่ มันใหญ่ก็ทำให้เล็ก ก็เป็นเรื่องธรรมดาของการ ปะแก้เสื้อผ้านะคะ มันเป็นการประหยัดภายในบ้านด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าคุณมีเงินคุณไปซื้อใหม่ก็โอเค มันไม่มีปัญหาอะไร แต่คุณไปซื้อมาแล้วไม่ถูกใจนี่ก็เป็นปัญหาอีก แล้วมีหลายคนที่เป็นอย่างนั้น มาดามก็ แก้ให้เป็นประจำ แต่ก็ไม่ว่ากันนะคนเขาเป็นลูกค้าเขาเอาอะไรไม่ให้ทำก็ต้องก็ทำ ปะเข้าปะออก แต่มันก็จะเป็นไอเดียใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่แต่เราจะไปซื้อของใหม่ไปเรื่อย ตอนนี้โควิดคุณไปซื้ออะไรใหม่ๆเนี่ย ต่อไปงานจะมีทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ อนาคตเราไม่รู้เลยว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงกับอีโควิดเนี่ย สวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ใช่ นั่นนะคะไม่ใช่กระจอกกับโควิดนะคะโควิดก็เล่นงานแย่เหมือนกันแหละตอนนี้ ประกาศทุกวันเนี่ย วันจันทร์นี่ก็เริ่มกฎใหม่อีกแล้ว ร้านอาหารขายไม่ได้เขาไม่ให้ขายเนี่ยจะอยู่กันยังไง นะคะ เมืองไทยก็ฟังข่าวทุกวันก็ โอ้ยก็สงสารไปทั่วเนาะ ทำไงเราก็สู้ๆกันไปให้กำลังใจกันไปเนาะ ป้าก็กลับบ้านไม่ได้เลยเนี่ย ปีที่แล้วก็ไม่ได้กลับ ปีนี้ไม่มีทางเลยปีนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ รอให้เขาฉีดวัคซีนนี่ก็ยังไม่ได้ฉีด เพราะว่าวัคซีนยังไม่พอให้คนแก่กับพวกพยาบาลก่อนคนบุคคลทั่วไปนี่รอไปก่อน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยจากโควิดนะคะ กลุ้มใจเบื่อก็มาดูมาดาม ปะแก้เสื้อผ้า จะได้หายกลุ้มไปด้วยกัน อย่าไปซีเรียสมาก อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดค่ะ เราก็เอา เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไป รู้จักกันไว้ใช่ว่าจะเสียหายอะไรจริงไหมคะ ทุกคนมีสิทธิ์ได้รู้จักกัน ไม่แน่บางทีเรา ลำบากลำบนไปเจอกันข้างหน้า ว่าเอ้ย เคยรู้จักนี่ยายป้าเนี่ย อ้าว เดี๋ยวจะว่าป้าไม่แน่นะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะเนี่ย การตกแต่งเสื้อผ้าแบบง่ายๆ เราสามารถตกแต่งได้เองค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ จากเสื้อขาด และเป็นเสื้อที่ <laughs> มีดอกไม้อยู่ข้างหลัง คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามชมนะคะ สำหรับแม่บ้านสาวๆอาจจะใช้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ